วันนี้เวลา 14:40 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นายอานันท์ปันยารชุนอดีตนายกรัฐมนตรีนำนางสาวชลิตาชมเกตแก้วจากหน่วยวิจัยโรคเขตร้อนคณะเวชศาสตร์เขตร้อนมหาวิทยาลัยมหิดลผู้ได้รับทุนสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลใน Trinity College Cambridge ประจำปี 2566 ไปศึกษาต่อในระดับปริญญาเอกสาขาวิทยาศาสตร์ชีวภาพณ Trinity College Cambridge สหราชอาณาจักรเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลา ในโอกาสนี้คณะกรรมการมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์และผู้เกี่ยวข้องร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย ศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติอัศวมงคลกุลรองประธานมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์และคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนำผู้ได้รับพระราชทานทุนโครงการเยาวชนรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี 2565 เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาก่อนเดินทางไปปฏิบัติงานณต่างประเทศดังนี้ นางสาวนภัสสิริพุทธันบุตรคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล นายประนัยเดชเฮงสวัสดิ์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล นายปิยวัฒน์คันธโกวิทคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นายสรุตชววนิชคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดล นายเศรษฐนันท์จารุเกษมกิจคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดล ในโอกาสนี้คณะกรรมการมูลนิธิและผู้เกี่ยวข้องร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย